ไม่ใช่มะม่วง ก็ร่วงได้นะน้อง เทพยอนจุติแล้วจ้า เกมนี้จะสุดยอดขึ้นเพราะมีผมอยู่
อืมมี เยสเสียงพี่แจ๊ดก็มาว่ะ โคตรตึงโคตรเอาโคตรอันตรายอ่ะ เออสวยอยู่นะ อืมเหมือนพี่แจ๊ดเลย เทพยอน สวัสดีครับมาเจอกับผมเหมียวมะมะเหมียว นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดต อ่า กิจกรรม ใหม่นะครับของ Rov นะครับ อ่ากิจกรรม skin ฟรีของ ยอนนะครับ นี่ครับกิจกรรมนี้นะครับ ยอนฟอหล่อฟรีฟรีเลยแบบนี้ นะฮะ ก็ กิจกรรม ก็ล็อกอินทำภารกิจนะครับ แล้วก็จะได้ แบบฟรีๆเลย เราจะรับนะฮะทำภารกิจปุ๊บ อันนี้ผมเพิ่งเข้ามานะ แล้วก็ มันก็จะเปิดตรงนี้ให้ ถ้าเปิดเต็มช่องนะก็จะได้รับ skin ฟรีตรงนี้ นี่ นี่ถ้าเปิดเต็มช่องอันนี้เพิ่งเปิดไปแค่สามช่อง แล้วมันซื้อได้ ด้วยคูปองถ้าใครอยากได้เร็ว ถ้าใครมีตังค์นะ ไม่มีตังค์ก็เนี่ย ทำ ภารกิจเนี่ย ล็อกอิน ก็ได้แล้วล็อกอินทุกวัน เล่นโหมด ห้าวี ห้า หรือเจ็ดอันดับเนี่ยแล้วก็แชร์เหรียญ รับเหรียญจากเพื่อนเนี่ย ก็จะได้ เต็ม ถ้าเต็มเต็มเปิดเต็มช่องก็ได้ฟรีฟรีไปเลย เทพยอนฟอหล่อเฟี้ยวนะครับ เนี่ยจะเที่ยงคืนแล้ว ฝากกด ติดตามกดหัวใจให้ช่องมะเหมียวไว้นะครับผม ไปก่อนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าคลิปนี้ ขอจบแค่นี้ครับ ขอตัวไปนอนก่อนนะ เที่ยงคืนพอดีละ ฝันดีทุกคน